สำหรับเด็กผีแล้วก็คงต้องยอมรับกันตามตรงนะว่าซีซั่นนี้ไม่ใช่ฤดูกาลที่น่าจดจำสำหรับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย เรื่องดีๆมันมีแต่เรื่องแย่ๆมันเยอะกว่า โดยผลงาน 38 นัดในพรีเมียร์ลีกชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ไป 14 ยิงได้ 57 เสียไป 58 ติดลบไป 1 ประตู เก็บมาได้แค่ 60 คะแนนจบอันดับที่ 8 และนี่คือการจบซีซั่นที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมา 11 ปีแล้วนะ เราใกล้เคียงการได้แชมป์อยู่ฤดูกาล 2 ฤดูกาล หลังจากนั้นเราก็สเปะสปะ ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย แล้วในซีซั่นนี้โอ้โห หนักหนาสาหัสเหลือเกิน จบอันดับที่ 8 แล้วตั้งแต่นัดที่ 1 จนถึงนัดที่ 38 เราไม่มีสัปดาห์ไหนเลยที่เราจะอยู่อันดับสูงกว่าอันดับที่ 6 มีทั้ง 6 7 8 9 11 12 มีหมดเลย ฟอร์มการเล่นก็ไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่สม่ำเสมอ กระท่อนกระแท่น 3 วันดี 4 วันไข้ ระบบการเล่นก็ไม่ชัดเจน รูปแบบการเล่นก็ไม่ชัดเจน สิ่งดีๆที่พอจะนึกขึ้นได้ก็คือนักเตะดาวรุ่ง ผลการแข่งขันกับคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูล แล้วก็อาจจะดีใจได้หน่อยนึงว่าเรายังได้เข้าชิง FA ครับเรายังได้ลุ้นแชมป์อีกสักหนึ่งรายการ แต่โอกาสมันก็ริบหรี่เหลือเกิน คือทั้งหมดทั้งมวลโดยภาพรวมเนี่ยเราเจอปัญหาเยอะก็จริง นักเตะบาดเจ็บเยอะ นักเตะที่ไม่มีพัฒนาการก็ยังอยู่กับทีม รวมไปถึงนักเตะบางคนความมุ่งมั่นก็หดหาย มันก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยไม่มีความสม่ำเสมอเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องมองหน้างานด้วยเนาะว่าตัวของเอริกเทนฮากเองในบางช่วงบางครั้งก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ดีสักเท่าไหร่ นักเตะของเรา เวลาลงสนามหลายๆ ครั้งหลายๆ จังหวะก็เลือกช็อตการเล่นที่ไม่เป็นประโยชน์กับทีมด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันผนวกกัน มันมามัดรวมกัน ก็เลยทำให้แมนยูต้องอยู่ในอันดับที่ 8 แบบนี้ โอ้โห อยากให้มัน ลงให้สุดเหมือนกันนะ แต่พี่อ้นก็ไม่รู้ว่ามันจะสุดขนาดนี้ 11 ปีที่ผ่านมาสรุปสุดท้ายเราก็ล่วงลงมาอยู่อันดับที่ 8 กลายเป็นทีมกลางตารางไปแล้ว ซึ่งพอจบฤดูกาลปุ๊บ เด็กผีหลายคนก็เริ่มถามแล้ว พี่อ้นครับ ฤดูกาลหน้าเอริกเทนฮากจะอยู่หรือว่าจะไปครับ คือโดยส่วนตัวของพี่อ้นที่ติดตามข่าวสารมาเนี่ย โอกาสที่เทนฮากจะได้คุมทีมต่อไปมีเกิน 70% และส่วนตัวพี่อ้นเองไม่ใช่สายเซฟไม่ใช่สายไล่เป็นสายกลางๆอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเอริกเทนฮากได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นมีทีมงานหลังบ้านชุดใหม่หมดมีประสบการณ์ทางด้านฟุตบอลเต็มเปี่ยมมาทำงานกับเขาดูซิว่าผลงานหน้าบ้านของเทนฮากแล้วก็ลูกทีมเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม แมนยูจะมีรูปแบบการเล่นที่เป็น pattern ที่เป็นแบบแผนชัดเจนขึ้นไหม สไตล์การเล่น จะชัดเจนในทุกๆนัดมากน้อยแค่ไหนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการแก้เกมของเอริกเทนฮากจะเป็นยังไงอยากเห็น หมุดหมายของพี่อ้นสำหรับเอริกเทนฮากในซีซั่นหน้าถ้าได้อยู่ด้วยกันต่อนะ ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจนถ้าผ่านพ้นครึ่งฤดูกาลไปแล้วยังไม่ดีอีกยังไม่โอเคอีกยังออกลูกสเปะสปะแบบนี้อีกก็ถึงเวลาแยกย้ายเพราะ นอกจากทีมงานหลังบ้านใหม่หมดแล้วที่มีประสบการณ์นักเตะตัวหลักหลายๆคนก็เริ่มหายเจ็บกลับมาแล้วและเชื่อว่า ต้นฤดูกาลหน้าทุกคนน่าจะพร้อมรวมไปถึงนักเตะใหม่ที่เราจะไปหาเข้ามาทดแทนในตลาดซัมเมอร์นี้อีก ถ้าได้ยังไงดีได้วัตถุดิบมาเยอะขนาดนี้ได้วัตถุดิบเก่ากลับมาแบบนี้ถ้ามันดีขึ้นก็ดีแล้วแต่ถ้ามันยังไม่ดีอีกโอ้อันเนี้ยมันเริ่มชัดเจนแล้วนะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ย นอกจาก หลังบ้านไม่ดีนักเตะบางคนไม่โอเคไม่มีพัฒนาการหน้าบ้านเราเองอย่างเอริกเทนฮากมันก็อาจจะไม่ดีตามไปด้วยและเรื่องดีๆในซีซั่นนี้สำหรับเอริกเทนฮากที่พี่อ้นมองเห็นนะนั่นก็คือการค้นเจอเพชรเม็ดงามอย่างคอบบี้เมนู การดันอเลฮันโดกานาโชขึ้นมาจนสามารถเป็นตัวหลักของทีมได้ และเผลอๆทางฝั่งของอามัดเดียโรอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้เช่นกัน รวมไปถึงลาสมูทฮอยลุนฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้แย่ 15 ประตูในฤดูกาลแรกกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าแทบจะคนเดียวของทีม การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ค่อยมีแต่ยิงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสอบผ่าน คอบบี้เมนูไม่ต้องห่วงกลายเป็นตัวหลักเป็นแกนหลักแดนกลางของแมนยูไปแล้วเรียบร้อยฤดูกาลหน้าถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยลงต่อเนื่องยาวๆห้ามเปลี่ยนตัวออกเด็ดขาดอเลฮันโดกานาโชก็เช่นกัน มีช่วงเวลาที่ดีและมีช่วงเวลาที่ไม่ดีแต่น้องยังพัฒนาได้ก็หวังว่าในฤดูกาลถัดไปจะเลือกจังหวะการเล่นให้เป็นประโยชน์กับทีมมากกว่านี้ส่วนนักเตะเก่าๆที่พี่อ้นอยากจะชมเชยนะก็ขอชมเชยแฮร์รี่แม็กไกวร์ ที่หลังจากลั่นวาจาเอาไว้แล้วว่าผมจะไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และขอพิสูจน์ตัวเองเพื่อกลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริง สรุปสุดท้ายเขากลับมาได้ และช่วยทีมได้เยอะมากๆ น่าเสียดายที่เจ็บบ่อยไปหน่อย เดียโก้ดาโลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กลายเป็นแบ็กซ้ายไม่ใช่แบ็กซ้าย แบ็กขวาตัวหลักของแมนยูไปแล้วเรียบร้อย แม้ว่าในช่วงเวลาจะต้องไปเล่นแบ็กซ้ายก็ตามนะ รักษาฟอร์มเก่งเอาไว้สำหรับดาโล อีกคนนึงไม่ใช่นักเตะเก่าแต่เป็นนักเตะใหม่ นั่นก็คืออังเดโอนาน่าสำหรับพี่อ้นแล้วเนี่ยเขาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความยากลำบาก เละเทะไปหมดเลยฟอร์ม ตรงเป็นตุงตามที่เขาว่าเอาไว้จริงๆ แต่คนมันมีความพยายาม มันมีความมุ่งมั่น อยากจะทำอยากจะพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้น อยากจะเป็นมือหนึ่งแบบถาวร อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุด สรุปสุดท้าย ผ่านครึ่งฤดูกาลไป โอนาน่ากลายเป็นคนละคนเลย แบกทีมชัดๆ ในบางนัด และนัดสุดท้ายที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ เขาก็เซฟช่วยทีมได้อีกครั้ง อันนี้ต้องชื่นชมนะครับ คนอื่นๆเนี่ยมันตามมาตรฐานอยู่แล้วบรูโน่ เฟร์นันเดสคือตัวแบก แต่หลายๆคนก็ต่ำกว่ามาตรฐาน และเอริกเทนฮากรวมไปถึงทีมงานหลังบ้าน ต้องกำจัดนักเตะแบบนี้ออกไปได้แล้ว ซึ่งหลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องลุ้นกันต่อไปนะ ว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยแมนยูจะมีผลงานที่ดีขึ้นกระเตื้องขึ้นมาบ้างหรือเปล่า เพราะในซีซั่นนี้นี่คือจุดต่ำสุดของทัพปีศาจแดงในรอบ 11 ปี หลังจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือทุกคน จบอันดับที่ 8 แข่ง 38 นัด ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ไป 14 ยิงได้ 57 เสียไป 58 ลูกได้เสีย-1 เก็บมาได้แค่ 60 แต้ม โอ้โห อย่าต่ำไปมากกว่านี้เลย คือถ้าผลงานในฤดูกาลหน้ายังต่ำไปอีกเนี่ย มันจะไปอยู่อันดับที่ 9 อันดับที่ 10 แล้วนะ โอ้โห เด็กผีก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟทีมงานหลังบ้าน รวมไปถึงทีมงานนั่งหน้าบ้าน ที่น่าจะเป็นเอริกเทนฮากต่อไป หรือถ้าจะเป็นคนอื่นเข้ามา มันต้องดีกว่านี้ มันต้องเห็นผลที่จับต้องได้ เห็นได้ด้วยตาเปล่าในทุกๆนัดแล้วนะ โอ้อ้าวเชียร์กันต่อไป เด็กผี ไม่เชียร์ยังไงไหวอะเปลี่ยนทีมก็ไม่ได้แล้ว มันรักไปแล้วบ่นด่าก็จริง แต่ยังไงก็เชียร์เหมือนเดิม คิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับในฤดูกาลนี้ อยากจะพูดอะไร อยากระบายอะไร อยากชมอะไร อยากด่าอะไร เด็กผีก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ SUZUKICELERIO Compact Eco Car สุดคุ้มค่าก็เป็นได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะ กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 319,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาท นานสูงสุดถึง 99 เดือน ใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2567 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ